และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมซงจินอูถึงไม่ไปที่เกาะเชจู พร้อมกันกับเหล่า hunter คนอื่นๆ คงต้องขอย้อนความกลับไปในตอนที่ 9 ตอนที่ซงจินอูนั้นกำจัดบอสใน dungeon ได้สำเร็จ เขาได้รับ skill ที่เรียกว่าสลับเงา ซึ่งเป็น skill ที่ทำให้เขากับทหารเงานั้นสลับตำแหน่งกัน และในตอนที่เหล่า rank S ของฝั่งญี่ปุ่นและเกาหลี รวมตัวฝึกซ้อมกัน ซงจินอูก็ได้ให้ทหาร 5 คน ซ่อนตัวอยู่ในเงาของเหล่า rank S คนอื่น ถ้าถามว่าซงจินอูทำแบบนั้นไปทำไม ก็คงจะคิดว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินไป ซงจินอูก็จะได้สลับตำแหน่งเงากับทหารได้ทัน แต่เหตุผลที่เขานั้นไม่ได้ไปที่เกาะเชจู เพราะเขานั้นคิดว่าเหล่า hunter rank S ของฝั่งเกาหลีและญี่ปุ่นนั้น แข็งแกร่งพอที่จะปิด gate ในเกาะเชจูได้ ซึ่งมันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝัน เพราะนางพญาของมดได้ให้กำเนิดบุตรขึ้นมา ถ้าให้เรียกก็คงจะเหมือนราชาของมด เหมือนกับเรื่อง Hunter x Hunter ที่ราชาที่กำเนิดมานั้น จะมีพลังที่แข็งแกร่งมากๆ จนทำให้แม้แต่เหล่า rank S ของฝั่งเกาหลีหรือญี่ปุ่นก็เทียบไม่ติด และในตอนที่เหล่า rank S ของฝั่งเกาหลีกำลังจะถึงคราววิกฤต ทหารเงาที่แฝงตัวอยู่ในเงา ก็ได้พุ่งออกมา และได้ช่วยชีวิตของเหล่า rank S พวกนั้นเอาไว้ และหลังจากนั้นฉากก็ได้สลับมาที่ซงจินอู ซึ่งซงจินอูก็ได้พูดไปว่า สลับเงา นั่นก็หมายความว่าซงจินอูนั้นได้สลับตำแหน่งกับเงาที่อยู่ในเกาะเชจู และได้ไปที่เกาะเชจูอย่างแน่นอน ในตอนถัดไปเราคงได้เห็นซงจินอูเข้าปะทะกับเบลุอย่างแน่นอน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเจอกันครับซูเปอร์สปอย